Queen อยู่ที่ชั้น3ใบไม่จริง
โอ้โหไอเด็กนี่โคตรเพ้อเจ้ออะคุณไปมั่นใจมาจากไหนว่าการ์ดมันอยู่ในมือคุณเดี๋ยวถึงตาคุณเดี๋ยวคุณก็รู้
เนี่ยไม่ ผมงัดออกมาให้ดูเลยดีกว่าจริง
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โหคนนี้เขาเล่นของจริงล้วนๆคนนี้เขาเล่นของจริงล้วนๆด้วยนะโอ้โห
เออเขาของจริงอ่ะไปเลย
ยังเลย
อันนี้แย่จัด เรามาเล่นการพนันกันนะไม่ใช่เราเล่น อย่านะตำรวจห้ามลงนะ
เรียกว่าการเสี่ยงทายการเสี่ยงโชคเออ
การเสี่ยงโชคไม่จริงๆแล้วเกมนี้มันไม่ใช่เกมพึ่งดวงขนาดนั้นมันเป็นเกมแห่งการโกหกปิ้นป้อนกันล่อนนะคะ
อืม อุ้ยบ้าจริงพี่คงทำไม่ได้แน่เลยค่ะอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง <laughs> ก็คือเกมนี้โกหกตั้งแต่ยันแบบยันชื่อเกมเลยอะ Liar's Bar ก็คือบาร์ของไอ้พวกโกหกนะฮะบาร์ของคนโกหก
อืม
นะครับจะมี
อ่ะ
king 6ใบ queen 6ใบ ace 6ใบแล้วก็โจ๊กเกอร์2ใบนะครับโจ๊กเกอร์สามารถเป็นไพ่ใบอะไรก็ได้นะครับ
อืม
โอเคตัวนี้ queen
อ่า
เฮ้ยผมมี queen อยู่4ใบอ่ะ
โอโมปะเนี่ย
อ๋อคือคุณพูดแบบนี้มาผมขอดูการ์ดคุณหน่อยได้ไหมครับ
อันไหนดูสิ
ผมหา setting ก่อน
Liar.
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไง
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เอานี่ ผม test ก่อนนะผม test ก่อนนะ
โอ้ยไม่กล้า
พี่กา
อ้าว
นี่ค่ะ
อ้าว อ้าว
อุ้ยผมมองไม่ได้
นี่ค่ะอุ้ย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 
โอ้ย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 
เฮ้ยโดนเอาไม่
อุ้ยโอเค
ยัง
โดน
ปลอดภัยปลอดภัย
ถ้าถึงตาตัวเองกด X โอเคเริ่มเล่นเป็นแล้วมา
โหคิง5ใบเลยว่ะ
ผมมีคิง10 ใบ
ก็เยอะแล้ว
ผมมีคิง10 ใบ
แป๊บนึงในมือถือแค่5แล้วมาเป็น10ก่อนได้ดิ
ทำไม
พี่ชี่คิงจริงหรือเปล่าเมื่อ
ผมเป็นยังไง
คิงจริงครับเน็ตน้องก็ลองอันนี้เลยน้องก็ลองอันนี้ดิน้องก็ลองกดดูดิ
กี้อ่ะ เอ้ ยใช่ ใช่
เออทำไมหนูไม่เอา
ค่อยๆ survey ไปก่อนละกัน
เอาโชว์หนูไม่ลองเลยเหรอ
คุณสะทู
เออ
ไม่รู้ผม
One king.
โอ้ย
ไอ้นี่
เฮ้ย
ไอ้คนดูมีพิรุธ
เอ้ยผม
เฮ้ย
ไม่มีพิรุธไม่มี
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ คุณพี่โมแน่
ไม่นะ
Let's see if luck's still on my side.
อย่ามาตายอย่ามาตายอย่ามาตาย
AD คือขยับซ้ายขวาเสร็จแล้วก็พอเลือกไพ่ก็
เดี๋ยวนะ นี่ปุ๊บ
Two kings.
spacebar spacebar เสร็จก็กด E ในการลง
ครับ
อ๋อ
พี่หมูมัน
เออพี่โม
ครับ
ขี้โม้เหรอว่าพี่
เฮ้ย
ฮะ
เนี่ย
พี่ชี่เมื่อกี้หมูลงคิง2ใบ
อะไรอะไร
เอ้า
ใช่หรอ
ก็ไม่คิงสองเอ้าเขาก็
ใช่หรอ
พี่ก็ลองคิงสองใบ
ลงคิงสองใบนี่ ลิลลี่ยิงเลยยิงเลย
เออ
ใช่หรอ
ลิลลี่ยิงเลย
พี่ก็มีพี่
ไม่
ลิลลี่
มี
ฉันอยากยิงเธอฉันไม่อยากยิงพี่ชี่
เฮ้ยพี่เชื่อพี่
ก็ยิงพี่ชีพี่ชีโกหกพี่ชีโกหก
ใช่พี่ไม่ได้โกหกพี่
อันนั้นน่ะ
ฉันอะของฉันอะคิงสองใบ
พูดเรื่องจริง
ไม่เชื่อ
<laughs>
อย่าทำ
ป้าบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้หัดเชื่อป้าซะบ้าง
โอ้โหโอ้โจ๊กกระเด็นใส่เมื่อกี้นี่โอ้โห
หนีไปไหนไม่ได้หรอกนะป้า
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ก็ว่าอยู่ เฮ้ยพวกแกตรงนั้นน่ะที่นั่งเล่นการ์ดกับฉันอยู่เนี่ยรู้สึกหนักๆไหลบ้างหรือเปล่าเหมือนมีอะไรกำลังเกาะอยู่บนบ่าหนูตัวนั้นน่ะเป็นลูกฉันเองอ่ะ
ผีตัวนั้นเอ้ยไม่ใช่หรือลิลลี่ตายเพราะลิลลี่ตัวเองฆ่าตัวเองปะเมื่อกี้
One
อาจจะใช่นะ
king.
อุ้ยเหลืออีกใบเดียวแล้วอ่ะ
ทำไมต้องแค้นกัน
ง่ายจังเลยเกมนี้
Liar.
ขี้โม้ ขี้โม้
ว้ายตายแล้วขี้โม้นะขี้โม้หรือเปล่านะ
ไม่
มาอยู่กับหนูเถอะนะป้า มาอยู่กับหนู
เป็นอะไรที่แบบว่าอบอุ่นหัวใจดีนะ อันนี้โต๊ะอะไรนะโต๊ะควีนใช่ไหมไปครับไปครับ
ไม่มีกล้าอย่าไปยอมนะพี่
แน่จริงก็ call มาแน่จริงก็ call มา
มีการลงลงเลยลง
ไม่แต่เขาชอบลงสองใบแล้วเว้ยเขามีอ่ะคนนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรอบนี้แหละมันไม่เหลือแล้ว
อย่าไปเชื่อพี่กะเชื่อพี่ไอ้นั่นมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันกำลังโม้อยู่เว้ยในมือไม่มีหรอก
อันนี้มีการโดนวิญญาณหนักไหลเลยนะ วิญญาณสองตัวแล้วเนี่ย หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เอาไงล่ะเอาไงล่ะไอ้ผม
เพื่อนโบมาอยู่กับฉันนะเพื่อนโบเพื่อนโบมาอยู่กับฉัน
บูบูอยากเล่นอีกสำรับหนึ่งอ่ะ
อันนี้เหรออันนี้เหรอเดี๋ยวพี่บอก
ไพ่ Devil นะคะ มันจะมีในกองจะมีไพ่หนึ่งใบที่เป็นไพ่สีแดง ถ้าสมมติว่าหนูนั่งข้างพี่ชี่ใช่ป่ะหนูลงไพ่สีแดงปุ๊บแล้วพี่ชี่ call เรียกหนูอีกสามคนที่เหลือในโต๊ะที่ไม่ใช่หนูคนนั้นต้องยิงฆ่าตัวตาย
เฮ้ยงั้นแสดงว่าอันนี้สนุก
อันนี้สนุกใช่
อันนี้สนุก
ควีนใช่ไหมอันนี้
ควีน
ใช่ควีนควีน
ควีนอยู่ที่ชั้น3ใบไม่จริง
โอ้โหไอเด็กนี่โคตรเพ้อเจ้อคุณไปมั่นใจมาจากไหนว่าการ์ดมันอยู่ในมือคุณเดี๋ยวถึงตาคุณเดี๋ยวคุณก็รู้
ผมงัดออกมาให้ดูเลยดีกว่า
เฮ้ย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 
โอ้โหคนนี้เขาของจริงล้วนๆคนนี้เขาเล่นของจริงล้วนๆด้วยนะโอ้โห
ของจริงอ่ะไปเลย
ยังเลย
อันนี้แย่จัด
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะโอ้
เพื่อนบูยังไม่โดนสักนัดเลยนะเพื่อน
โอ้ยเราไม่รีบเราไม่รีบแหมจะรีบไปไหนล่ะ
ปลาไม่คอเลยแก
One queen.
ป๋าต้อง
ผมว่าของปลอมผมว่าเมื่อกี้ของปลอมชัวร์
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวป้า
ไม่จริงครับผม
คุณอย่ามาคุณเล่นลิ้น
ถ้าแน่จริงก็ลอง
คุณเล่นลิ้น
ก็ลองคอดูครับสามใบก็ลองคอดูครับก็ลองคอดูได้ครับผมลองคอดูได้ครับผมก็นัดต่อไปก็นัดที่4แล้วนะครับก็ใกล้จะตายเต็มทนแล้ว
เดี๋ยวป้าลงหลุมใจเย็นลูก
แม่
ยังใช่ป๋ายัง
ใจเย็นป้ายังไม่ใช่มันยังไม่ถึงเวลาเว้ยไอเด็กนี่มันแบบมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ก็ลองคอดูได้ก็ลองคอดูได้
เฮ้ยคุณอะไรจะมีควีนสี่ใบเลยเหรอ
เอาก็มี4ใบผมมีเยอะผมมี5ใบด้วยซ้ำไป อุ้ยตายแล้วตายแล้ว นัดนี้แหละ เอาแล้ว
ตาแรกที่เราเล่นกันเลยอะป้า ป้าหรือตานี้เราเล่นไม่เงียบอะป้า
เออว่ะเราต้องแบบขรึมๆและตาต่อไปป้าจะไม่พูดสักทีเลยเพราะป้าจะปิดไมค์เลยเว้ย
สวัสดีครับแม่สาวสวย
สวัสดีครับคุณเขาคุณสวยดีนะคะมีคนสวมให้หรือเปล่า
คุณสนใจว่ารูปเขาผมไหมฮะ
เฮ้ย ทำไมวะ มาขนาดแรกตายนี่ผมเศร้าเลยอย่าเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่หรอกฉันยังไม่ตาย
เหนื่อยอะที่รัก
ใครที่รัก
Two queens.
เฮ้ย มันไม่รู้ว่ามันต้องลงต้องมันต้องแล้วจังหวะนี้โอ้โห บ้าเอ้ย
เพื่อนบุ welcome welcome
นี่ค่ะแม่งอย่างตึงอ่ะ
ตาย
บอกเลยว่าวันนี้ในชัยชนะจะต้องตกเป็นของเราสองคนลูก
เอียงเลยค่ะชัยชนะมันเป็นของเขายักแน่นอน
ฝั่งนั้นเป็นฝั่งเทพจากจีนนะประเทศจีนส่วนฝั่งนี้เป็นโจรนะครับผมมีคนนึงโดนจับไปแล้ว
เฮ้ยเราอยู่คนละฝั่งด้วยป้าสองคนนี้แหละต้องเสร็จเรา
เอาว่ะมิกะเราต้อง tag team กันแล้วเราต้องกำจัด
ให้เขา tag team ลูกเชื่อป้าป้าคนพี่มากับดวง
ป้าแต่เราตายกันบ่อย
เฮ้ยมันก็แค่จุดเริ่มต้นแต่ตอนนี้เรามีชุดแล้วเรามีพบแล้วนะ ชัยชนะมันจะต้องเป็นของเราเว้ย
พี่หมูมากำจัดคนขี้โม้สองคน
จากอันนี้ก็
แน่นอนครับ
ลง queen ไปเลย
ครับผมได้ครับผมก็ลง queen เหมือนกันครับผม
เฮ้ยใช่หรอใช่หรอ
แน่นอนก็ลอง call ดูก็ได้
เอาโควิดมีเลยปะล่ะ
เอาสิโอ้โหเป็นลูกป้าจริงไหมป้ายอมให้ลูกชนะได้แต่ป้าจะยอมมันไม่ได้
มันเกินแล้วนะมันเกินแล้ว
เกินแล้ว
ไม่เกินมันอยู่ที่ผมมันไม่เกินไม่เกินไม่เกินไม่จริงเอายังไงครับเอายังไงหรอ เสียวจริงเสียวจริง
ป้ามันคือการเสียสละป้าเคยได้ยินปะ ป้าผูกวัดใจกัน
ไปจ้าไปเลย
ไปสักรอบเลยดิเซ่
ก็มีจริงก็มีจริงก็ลองคอดูได้ลองคอดูได้
Liar.
ก็ลอง โอ้ย ไม่น่าเลยดวงเอ้ย ยังสงครามไม่จบสงครามไม่จบเพราะฉันยังนั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรนะเอ็ดโอเคไป ครับก็ใบแรกก็ของจริงไงครับ
ไม่เชื่อ
มันนรกมันหน่อยดวงของเธอเรียกแล้ว
สุดยอดเลยค่ะพี่หมูโอ้ยผมบอกแล้ว
เหนื่อยเหลือเกิน
มาเจอกล่องคู่ศักดิ์ศรีให้ลูกเองมาเชื่อมั่น
รู้เรื่องกูลงใหญ่เลยอ่ะเพราะว่าทางขวาพุ่งตัวเองอ่ะดูดิลิลลี่ลองกดคอดูดิลองกดคอดูดิ ลิลลี่ลองกดคอดูดิ
คุณก็คอกันดิพวกคุณก็คอ
มันคอไม่ได้แล้วเนี่ยด้านขวาผมมันเป็นแอชิล่าเนี่ยโอ้โห
พี่ลงมาสองใบเลยพี่ลงมาสองใบเลย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยพี่แบบอยู่เป็นเพื่อนพี่อยู่
พี่แกคอเลยพี่แกคอเลย
ผมเชื่อคุณนะคุณ
อ้าว
โอ้ยแอชิล่าเล่นสบายเกินดูดิไม่โดนสักนัดเลย
หนึ่งสอง
โอ้ย
วันนี้เป็นของเรา
โอ้ยผมอยากอยู่ตรงนั้น
ฝากความหวังไว้ที่คุณนะ
ไอ้พวกเล่นพักเล่นพวกโอ้โหเอาไปเลยสองใบแน่จริงก็คอแน่จริงก็คอมาแน่จริงก็คอมาก็คอเลยกลัวครับอย่าเล่นแบบ
ลูกเชื่อใจปะ
คอมาได้
ไอ้หมูนั่น
ดูเล่นโอ้โหดูเล่นดูเล่นอย่างโอ้โห
เอาละคุณหมูสับได้เวลาที่คุณต้องกลับไปอยู่ในมาม่าแล้ว
เล่นอย่างใจกากอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลย
แล้ว
แอชิล่าคุณขี้กลัวเกินไปหรือเปล่าแอชิล่าคุณขี้กลัวเกินไปหรือเปล่ายังไม่โดนสักนัดเลยเนี่ยคอก็ไม่กล้าคอลิลลี่คอให้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวป้าคอเองเดี๋ยวป้าคอเองตานี้ป้าเชื่อมั่น
ก็เอามาเลยก็คอมาเลยคอมาเลยสองใบอ่ะฮะแน่จริงก็คอมา อย่ากลัวสิครับอย่ากลัวสิครับยังไม่โดนสักนัดเลยนะ
อย่าเพิ่งป้ายังไม่เชื่อเพราะว่าอีกตาหนึ่งไอ้ใบนั้นน่ะไม่ใช่
ตายแล้วตายแล้ว
อะไรหนูลงสองใบคู่เลยด้วยกัน
ขอดูหน่อยละกันว่าของใบมันเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นแบบนี้ไม่ได้
อยู่ในผัดกะเพราก็ได้
อย่าเพิ่ง อย่างเว้ย
ช่วยอยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็อย่าให้พวกคุณตายแล้วกันอย่าให้พวกตัวเองตายแล้วกัน
ขอเดวิ
ดูหน่อยสิไหนดูสิ ก็จำไว้แล้วกันนะครับผมแอชิล่าขี้บอกว่าขี้กลัวนะครับผมไม่ยอมเล่นด้วยนะครับผม
อะไรเนี่ยคุณผมไม่ได้ขี้กลัวคุณก็มีว่ของคุณแต่คุณตายก่อนไง
ไม่ครับพอดีว่าผมอยู่คนละตำแหน่งกับคุณนะครับผมไม่ได้มีคนคุ้มกะลาหัวเหมือนคุณนะครับ
ลิลลี่ทำเพื่อพี่ได้ไหม
เล่นกันให้สมศักดิ์ศรีหน่อยตาสุดท้ายแล้วตีกันเอง
เล่นให้สมศักดิ์ศรีมาก็คนไปเลยวะ
เอาเลยเดี๋ยวไปบอกเดี๋ยว
ไม่ตายหรอกผมเชื่อมั่นในดวงของผมลูกรักผมผมไม่
อย่าเว้ยอย่าเว้ย
ลูกนี้เราก็คือเอาสมศักดิ์ศรีถูกไหมจะขึ้นไปในตัวอูแห่งนี้
ลิลลี่มันจะคอเมื่อกี้
ลิลลี่ทำแบบนี้ป้าก็เจียมเจียมป้าก็เจียมเจียมเลย ขอโทษนะลูกยังอ่อนเยาว์เกินกว่าที่จะ
ลิลลี่เราเหลือชีวิตเดียวด้วยซ้ำโอ้โห
ป้าบอกแล้วว่าแม่ทัพแห่งกวนอูต้องเป็นของป้าลูกยังเด็กนะกลับไปฝึกฝนก่อนนะไอ้หนุ่มเป็นการจบปิดเกมที่สวยมาก เห็นเชี่ยวเลี่ยง